มีอยู่หนึ่งงานนะครับที่หลายๆคนนะผมว่าก็เคยทำนะครับก็คืองานลากไม้ที่เขาจะปลูกไว้ตาม ชายแดนนะครับเนี่ยดินแดน เขาจะปลูกเพื่อเอาไว้ทำบ้านนะครับเอาไปเลื่อยเอาไปผ่าทำบ้านนะครับแล้วหลายคนที่ถามผมว่าลากแบบนี้เราจะคิดยังไงเพราะเราจะคิดเป็นกิโลเหมือนลากไม้ยางก็ไม่ได้นะครับหนึ่งสวนมันก็มีประมาณ 20-30 ต้นนะครับคิดราคายังไงนะครับผมจะคิดเป็นวันผมจะเหมาไปวันละ 2,500 นะครับค่าน้ำมัน500ค่าคนขับ500ก็เหลือประมาณ 1,500 ก็อยู่ได้แล้วนะครับวันหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมายนะครับแล้วก็ต้นมันก็ไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะเราก็ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับใครที่ซื้อรถมาใหม่ๆนะครับไม่รู้จะรับไงก็ไอ้ตั้งไปเป็นวันละ 2,500 ถึง 3,000 ก่อนนะครับถ้าเกิดสัก30 ต้นนะครับเราเหมาได้เลยครับ 3,000 บาท ถ้า20 ต้นก็เหมาสัก 2,000 2,500 นะครับนี่ผมก็เอา M95 มาครับพี่ชาไปลำมโนรานะครับวันนี้ ไม่ได้มาก็เลยต้องแสดงฝีมือเอง เกียร์ที่ผมลากก็เป็นกระต่ายหนึ่งนะครับ โอ้ ไป โอ้กระต่ายหนึ่งไม่ค่อยไหวนะครับไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะเราก็ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับ โอ้หนักเอาเรื่องเลยครับก็ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับ มันไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมายนะครับแล้วก็ต้นไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะเราก็ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับ มาดูแมคโครกันบ้างครับ PC 120 รุ่นหนึ่งนะ ใช่ไหมใช่นะใครเป็นเซียนแมคโครบอกผมด้วยนะครับ PC 120 รุ่นหนึ่งว่ะเต้ติดหัวคีบนะครับ นี่ครับหัวคีบ แบบนี้คีบอ้อยได้ไหมไม่รู้ครับพี่น้องนางเหนืออีสานคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ คีบทีหนึ่งได้หลายบ้องนะครับสะดวกกว่าคนเยอะเลยครับเครื่องจักรเนี่ย อ๋อบิดตัวครับ นี่แน่ เขาบอกว่างานแมคโครเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับงานรถไถนะครับ งานแมคโครจะเหลือเงินกว่าได้เงินกว่านะครับ วันนี้ผมก็คงคิดไป 3,000 นะครับเพราะว่ามัน30ต้นพอดี คิดไปต้นละ100แล้วนะครับผมว่ามันไม่แพงนะต้นละ100 บาทครับเขาไปขายได้กิโลกรัมละ2 บาทกว่าเมื่อคนไหนที่จะรับงานลากไม้ริมแดนหรือว่าจำนวนไม่กี่ต้นเราคิดไปต้นละ100แล้วกันครับแต่ถ้าเกิด5ต้นนะครับมันก็ต้องสตาร์ทกันที่ 1,000 บาทนะครับเพราะว่าไหนค่าน้ำมันที่เราวิ่งไปนะครับไปลาก2ต้นได้200ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะอย่างน้อยมันก็ต้อง500ครับถ้าเกิด 2-3 ต้นนะ มาดูวิธีการดึงต้นไม้นะครับ เนี่ยต้นสูงมากครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เราดึงแบบตื้อๆไว้ก่อน นะครับตื้อๆไว้แค่นี้ แล้วก็รอเขาโค่นข้างหลังนะครับเดี๋ยวเขาก็จะให้สัญญาณมือเขาจะโค่นลงมาฝั่งนู้นนะครับแต่เราดึงตื้อไว้เพื่อไม่ให้มันเข้าไปในสวนคนอื่น เกียร์ที่ใช้ก็โล3แต่ถ้าเป็นที่ที่ต้องการกระชากเพื่อความเร็วก็ดึงเกียร์ไต่หนึ่งเลยนะครับเขาโค่นหลังแล้วนะครับแต่เขายังไม่ให้สัญญาณมือ ไป โอ้เชือกขาด กวดเลยกวดเลยนะ แต่ต้องให้เขาโค่นหลังอีกครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับมันต้องเข้าใจกันนะครับคนโค่นกับคนดึง เกียร์กระต่ายหนึ่งนะครับ โอ้โห ไม่มีกิ่งไม่มีก้านนะแล้วก็ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับ ไม่ไปแล้ว โอ้ยไม่ไปแล้ว ลากทีเดียวได้เบาๆสบายๆครับ โอ้โหไม่ไปแล้วครับเดี๋ยวต้องบันทิ้งสักนิดนะครับบันปลายทิ้งแล้ว โอ้โหอะไรมันจะหนักขนาดนี้ โอเค นี่ครับโซ่100 G80 ขนาด8มิลนะครับลากไม้ต้นขนาดนี้นะโอ้โห แล้วดูนะครับที่มันกินเข้าไปในเนื้อไม้นะเวลาเรากระชากครับเห็นไหมครับ แต่มันไม่ขาดนะครับ สั่งกันได้ที่เพจรถไต่สายใต้นะครับ8มิล6เมตรแค่ 1,600 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยครับ แต่ถ้าใครอยากให้จุใจกระชากได้แบบเอารถขาด2ต้นก็เล่น10มิลไปเลยครับ นี่ครับเราดึงตื้อแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาใส่3 สโล เราก็ฟันหน้าครับ แล้วเดี๋ยวพอเขาฟันหลังก็ดึงไปหน้าเรื่อยๆ นี่ครับเราก็เดินหน้าไปเรื่อยๆครับ หล่นแล้ว นะครับต้นโน้นใหญ่มากต้นใหญ่มากครับ แล้วก็เชือกนะครับประมาณ10 เมตรได้มั้งผมว่าแต่ว่าดูต้นนะครับ โอ้สูงขนาดนู้นเลยนะถ้าไม้มาหารถผมก็วิ่งหนีรถนะครับ <laughs> ไม้ยาวประมาณ30 เมตร แต่ว่าเชือกประมาณ10 เมตรเองครับ ได้วิวๆเหมือนกันครับต้นนี้ โอ้ขาดเชือกขาด เหยียบได้เหล็กเกินนี่นะ โอ้หน้าตาว ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห3 ทีครับกว่าจะล้มนะ ไม่ไหว ไป กว่าจะไหวนะครับโอ้โห ยอด ครับต้นนี้ใหญ่โตมาก สไตล์หนึ่ง ไป โอ้ย ไป ลุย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  ลุย โอ้โห หมด ไป โอ้จะถึงแล้วครับ นี่ครับโซ่ G80 ขนาด8มิลครับ เอาอยู่เอาอยู่ นี่ดูมันฝังกินเข้าไปเนื้อไม้นะครับเวลาเรากระชาก นี่ไม้ต้นขนาดนี้นะครับโอ้โหสั่งได้เลยครับที่เพจรถไถสายใต้นะครับ8มิล6เมตรพร้อมตะขอสองข้างนะครับ 1,600 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับถึงบ้านแล้วนะครับ5 โมงกว่าครับตอนนี้เนี่ย3คันจอดหมดเลยนะครับเสร็จงานหมดแล้วผมเหมามาวันนี้ 3,000 บาทนะครับเพื่อนคนไหนที่ทำงานวันเดียวนะครับผมย้ำนะครับวันเดียวก็ขอให้อยู่ราคาสัก 2,500 ถึง 3,000 บาทนะครับเพราะน้ำมันเมื่อเช้าผมเติมไป350เป็นรถเล็กก็ขยับลงมาได้ครับเพราะว่าน้ำมันมันไม่กินนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ